แอพพลิเคชันนี้นะคะแอพพลิเคชัน Stela นะคะเป็นแอปพลิเคชันจาก nuskin นะแค่คุณรู้จักแอปนี้และใช้แอปนี้เป็นนะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของมุมโลกนะคะคุณก็สามารถสร้างรายได้เป็นรายสัปดาห์ได้เลยค่ะเมื่อคลิปที่แล้วมินบอกไปนะคะว่าวิธีสร้างลิงก์ทำยังไงใช่ไหมคะสำหรับอันนี้นะคะก็คือสำหรับคนที่สมัครเสร็จแล้วเรียบร้อยยื่นเอกสารหน้าบัตรประชาชนยื่นหน้าสมุดบัญชีต่างๆเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะคุณก็ลงชื่อนะคะโดยใช้อีเมลของคุณนะคะคลิกเข้าไปได้เลย นะคะสมมุติว่าวันนี้นะคะเรามีอีเมลที่เราสมัครไปแล้วนะคะผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมคะเราก็สามารถล็อกอินใช่ไหมคะเข้าไปได้เลยนะคะนอกจากจะเป็นแอปที่เช็คยอดขายของเราเช็คคะแนนเช็ครายได้ของเราแล้วนะคะว่าโบนัสที่เราได้รับแต่ละเดือนเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะเรายังสามารถที่จะเข้าไปนะทุกคนอย่าลืมเลยนะคะเวลาสมัครเสร็จเรียบร้อยยื่นเอกสารเสร็จอย่าลืมที่จะเข้าไปโปรแกรมศูนย์การเรียนรู้หรือว่า Learning Center นะคะเพื่อที่จะรับค่าคอมมิชชั่นเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้าไปเรียนนะคะบริษัทจะถือว่าเรายังไม่รู้จรรยาบรรณยังไม่รู้สินค้านะคะเขาก็จะยังไม่โอนเงินเข้าค่ะแต่ถ้าเราเรียนเสร็จเรียบร้อยเงินก็จะเข้า ในกรณีที่เราสามารถทำยอดขายได้นะคะแล้วในนี้นะคะยังมีสินค้าให้เราเลือกช้อปปิ้งนะคะเอามาทำรีวิวนะคะหรือมาสามารถทำลิงก์นะคะสินค้าเนี่ยให้กับลูกค้าคลิกลิงก์เพื่อมาซื้อของเราได้มากกว่า159รายการเลยค่ะทุกคนโดยเฉพาะอันนี้นะมินตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนเป็นสินค้ามาใหม่เซรั่มขนตาเซรั่มขนคิ้วค่ะนี่นะคะพอเสร็จปุ๊บนะคะถ้าสมมติว่าใครนะคะ มีลูกค้านะคะหรือมีตัวแทนเราก็สามารถเช็คได้เลยค่ะว่าเขามียอดสั่งซื้ออะไรเท่าไหร่เจ๋งไหมล่ะคะทุกคนส่วนในโหมดต่อมานะคะก็จะเป็นโหมดของการสร้างข้อเสนอเวลาที่เราทำรีวิวใช่ไหมคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น IG TikTok หรือว่า Insta อะไรต่างๆ YouTube ต่างๆ Facebook ต่างๆนะคะแล้วเราทำคอนเทนต์ออกมาได้ดีเป็น Influencer ใช่ไหมคะเราก็สามารถสร้างข้อเสนอนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาปลีกราคาสมาชิกและคัดลอกลิงก์เอาไปแปะเพื่อให้คนมาสั่งซื้อแม้ในยามหลับเราก็สร้างรายได้ได้เลยค่ะและแต่ละชิ้นนะคะก็จะมีค่าแนะนำที่แตกต่างกันออกไปค่ะแอปพลิเคชันนี้ยังบอกว่ารายได้ในแต่ละสัปดาห์ของเราเนี่ยมีเท่าไหร่เราแบ่งปันไปแล้วได้เท่าไหร่นะคะค่าแนะนำเราได้เท่าไหร่บ้างบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะคะและยังมีเอกสารทางภาษีนะคะเป็นเอกสารที่ทุกคนนะคะสามารถที่จะเอาไปยื่นนะคะในการซื้อรถซื้อบ้านได้ปกติเลยค่ะบอกเลยนะว่าอันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยและในอนาคตนะคะถ้าเกิดใครอยากรับตัวแทนจำหน่ายเพิ่มเติมเพื่อรับรายได้แบบแฟรนไชส์นะคะก็สามารถสร้าง Link สมัครสมาชิกสำหรับลูกค้าสำหรับตัวแทนทำได้เลยในการผ่านคลิก แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีทริปท่องเที่ยวรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใครที่สนใจนะคะมินทิ้ง Link สมัครตัวแทนไว้ข้างล่าง YouTube ของมินแล้วและอยากสอบถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะมินทำตรงนี้มา 6-7 ปีแล้วค่ะยินดีแนะนำเลย